นิทานพื้นบ้านไทย เรื่องไชยเชษฐ์ เป็นการถอดความจากบทละครนอก ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เรื่องมีอยู่ว่า ท้าวอภัยนุราช เจ้าเมืองเวสาลี มีพระธิดาองค์หนึ่ง พระนามว่านางจำปาทอง เพราะเมื่อนางร้องไห้จะมีดอกจำปาทองร่วงลงมา ครั้นนางจำปาทองเจริญวัยขึ้น นางได้นำไข่จระเข้จากสระในสวนมาฟักจนเป็นตัว และเลี้ยงจระเข้ไว้ในวัง ครั้นจระเข้เติบใหญ่ขึ้น ก็ดุร้ายตามวิสัยของมัน มันเที่ยวไล่กัดชาวเมือง จนชาวเมืองเดือดร้อนไปทั่ว ท้าวอภัยนุราชทรงขัดเคืองจึงขับไล่นางจำปาทองออกจากเมืองเวสาลี นางแมวซึ่งเป็นแมวที่นางจำปาทองเลี้ยงไว้ได้ติดตามนางไปด้วย นางจำปาทองกับนางแมวเดินซัดเซพเนจรอยู่ในป่า ไปพบยักษ์ตนหนึ่งชื่อนนทยักษ์ ซึ่งกำลังจะไปเข้าเฝ้าท้าวสิงหน นางตกใจกลัวจึงวิ่งหนีไปพบพระฤาษี พระฤาษีช่วยนางไว้ นางจำปาทองกับแมวจึงขออาศัยอยู่รับใช้พระฤาษีในป่านั้น ท้าวสิงหนเป็นยักษ์ครองเมืองสิงหน ไม่มีโอรสและธิดา คืนหนึ่ง ท้าวสิงหนบรรเทาหลับและทรงสุบินว่า มียักษ์ตนหนึ่งออกจากป่านำดอกจำปามาถวาย ดอกจำปามีสีเหลืองเหมือนทองคำยิ่งนัก ท้าวสิงหนจึงทรงให้โหรทำนายพระสุบิน โหรทำนายว่าท้าวสิงหนจะได้พระธิดา วันนั้นนนทยักษ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหนและทูลว่าพบหญิงสาวอาศัยอยู่ในป่ากับพระฤาษี ท้าวสิงหนจึงเสด็จไปหาพระฤาษีและขอนางจำปาทองมาเป็นธิดา ประทานนามว่านางสุวิชา ฝ่ายพระไชยเชษฐ์เป็นโอรสเจ้าเมืองเหมัน พระไชยเชษฐ์มีพระสนมอยู่เจ็ดคน วันหนึ่งพระองค์เสด็จประพาสป่า และ และหลงทางเข้าไปในสวนเมืองสิงหน นางสุวิชามาเที่ยวชมสวน พบพระไชยเชษฐ์จึงนำความทูลให้ท้าวสิงหนทราบ ท้าวสิงหนให้พระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้า พระไชยเชษฐ์จึงทูลขอรับราชการในเมืองสิงหน ต่อมามีข้าศึกยกทัพมาตีเมืองสิงหน พระไชยเชษฐ์อาสาสู้ศึกจนชนะ ท้าวสิงหนจึงทรงยกนางสุวิชาให้เป็นพระชายาพระไชยเชษฐ์ พระไชยเชษฐ์จึงพานางสุวิชากลับเมืองเหมัน ฝ่ายนางสนมทั้งเจ็ดคนริษยานางสุวิชาที่พระไชยเชษฐ์รักนางสุวิชามากกว่า ครั้นนางสุวิชาทรงครรภ์จนจะถึงกำหนดคลอด นางสนมทั้งเจ็ดก็ออกอุบายว่ามีช้างเผือกในป่า พระไชยเชษฐ์จึงออกไปทรงคล้องช้างเผือก ฝ่ายนางสุวิชาคลอดลูกเป็นกุมารมีศรกับพระขรรค์ติดตัวมาด้วย นางสนมทั้งเจ็ดนำพระกุมารไปใส่หีบ ฝังไว้ที่ต้นไทรในป่า เทวดาประจำต้นไม้ช่วยชีวิตพระกุมารไว้ พระไชยเชษฐ์จึงทรงขับไล่นางสุวิชาออกจากเมือง ขณะที่นางสุวิชาคลอดกุมารนั้น นางแมวแอบเห็นการกระทำของสนมทั้งเจ็ดคน จึงพานางสุวิชาไปขุดหีบที่ใต้ต้นไทร แล้วพาพระกุมารกลับไปเมืองสิงหล ท้าวสิงหลตั้งชื่อพระกุมารว่า พระนารายณ์ทิเบศร ต่อมาพระไชยเชษฐ์ทรงรู้ความจริงว่านางสุวิชาถูกใส่ร้าย จึงออกติดตามนางสุวิชาไปเมืองสิงหล และได้พบพระนารายณ์ทิเบศรซึ่งกำลังประพาสป่ากับพระพี่เลี้ยง พระไชยเชษฐ์เห็นพระนารายณ์ทิเบศรเป็นเด็กน่ารัก มีหน้าตาคล้ายพระองค์ก็มั่นใจว่าเป็นพระโอรส จึงเข้าไปขออุ้ม และเอาขนมนมเนยให้ พระนารายณ์ทิเบศรโกรธว่าเป็นคนแปลกหน้า จึงไม่ให้จับต้องและไม่ยอมเสวยขนม พระนารายณ์ทิเบศรโกรธพระไชยเชษฐ์ที่มาจับต้องตัว และจับหัวของพระพี่เลี้ยงของตน จึงใช้ศรธนูหมายจะฆ่าให้ตาย แต่ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลับกลายเป็นดอกไม้กระจายเต็มพื้นดิน จึงทำให้พระไชยเชษฐ์เกิดความประหลาดใจยิ่งนัก เจ้าชายจึงอธิษฐานจิตว่าถ้ากุมารองค์นี้เป็นลูกของตนที่เกิดกับนางสุวิชา ขอให้ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลายเป็นอาหาร ทันใดนั้น พระไชยเชษฐ์ก็แผลงศรออกไป และศรธนูที่ยิงออกไปนั้นก็กลายเป็นอาหารมากมายเต็มพื้น จึงทำให้พระไชยเชษฐ์มั่นใจแน่แท้ว่าเป็นบุตรของตนจริง พระไชยเชษฐ์ทรงไต่ถามพระนารายณ์ทิเบศรเกี่ยวกับมารดา เพราะทรงจำแหวนที่พระนารายณ์ทิเบศรสวมได้ พระนารายณ์ทิเบศรทรงบอกว่านางสุวิชาเป็นแม่ และท้าวสิงหลเป็นพ่อ พระไชยเชษฐ์จึงทรงเล่าเรื่องเดิมให้พระนารายณ์ทิเบศรฟัง ทั้งสองจึงทราบว่าเป็นพ่อลูกกัน พระนารายณ์ทิเบศรพาพระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหล พระไชยเชษฐ์ทรงขอโทษนางสุวิชา ส่วนพระนารายณ์ทิเบศรลูกชายก็ช่วยทูลนางสุวิชาให้หายโกรธพ่อ นางสุวิชายกโทษให้พระไชยเชษฐ์ นางสุวิชาและพระนารายณ์ทิเบศรทั้งสามพ่อแม่ลูกจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นับแต่นั้นเป็นต้นมา จบแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านเรื่องไชยเชษฐ์